วันนี้เรามาทำอะไร
พี่
มาเช็ค
นันทวุฒิค่ะ
มา test ขับอ๋อโอเค เดี๋ยวให้ลงทะเบียนก่อนนะครับลงทะเบียนก่อน
พี่ฐานนันค่ะ พี่ฐานนันค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา test drive ในส่วนของ Nissan PRO4X นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ อุปกรณ์ของสาย camping ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะสู่กระบวนการ test drive นะครับ ก็เริ่มที่สาย camping เนาะ ในสำหรับคนที่ชอบสาย camping นะครับ ก็มาดูในเรื่องอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับ ที่อยากจะ ไปอุปกรณ์ตั้งเต็นท์นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่แนะนำตัวแรกนะ แต่ราคาเราขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ ไม่สามารถที่จะเปิดราคาได้ ก็มีเลขตั้งแต่ โต๊ะนะครับ เอาไว้นั่งจิบกาแฟหรือทานข้าวนะครับ หรือชุดโคมไฟนะครับ อันนี้เป็นชุดโคมไฟในสำหรับของสาย camping แล้วก็มีกาน้ำร้อน นะครับ ส่วนนี้เป็นชุด drip กาแฟเนาะสาย drip นะครับ ที่สายชอบ drip กาแฟนะครับ ก็ ลองสรรหาดูได้นะครับ คนที่ชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นกาน้ำร้อนนะครับ ส่วนเก้าอี้นะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้ปรับนะครับ สามารถนั่ง นะครับสายครอบครัวที่ชอบกันก็ไปทำอาหารกินกันได้นะครับ วันนี้มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะ ส่วนอุปกรณ์ทำครัวนะครับจะอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ทำครัวก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่อะไรนะหม้อหุงข้าวนะครับ ที่แรกหม้อหุงข้าว อันนี้สงวนราคานะครับ อันนี้ก็เป็นหม้ออุ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นกระทะนะครับ อุ้ย
ไปทำอะไรครับไปทำอะไรครับไปทำอะไรครับ
เอาไปเล่น Free Fire กับ PUBG ได้นะครับ แต่ว่ามันหนัก อันนี้ตัวหนักเลย ต่อมา อันนี้แก้วน้ำนะครับ ส่วนนี้เราจะมาดูในเรื่องของ flysheet นะครับ อันนี้สงวนราคาเหมือนกัน โครงสร้างนะครับ หนาแน่นมาก อันนี้ดูด้านในได้นะครับ โครงสร้างหนาแน่นนะครับ อันนี้กันรังแสง UV ได้นะครับ กันน้ำได้นะครับ
นี่ช่องไหนครับเนี่ย
เข้ามาอยู่ในนี้เย็นนะครับ เย็น ไม่มีความร้อน อันนี้เป็นกล่องสัมภาระนะครับ ที่เราชอบ ว้าว มาดูด้านในนะครับ เป็นเหมือนสมบัติเลย อันนี้ ชุด drip นะครับ เป็นไส้กรองนะครับ อันนี้เป็นกา นี่เจ๋วมากเลยนะครับ โอ้โห ถ้าได้ทั้งเซตนี่นะ เจ๋วมากสำหรับสายแคมปิ้งนะครับมาชมรถกันบ้างนะครับ เราดูแต่อุปกรณ์ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็น Navara Pro 4X นะครับ ตัวนี้นำเสนอเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป test drive ให้ดูนะครับ ในตัวของ Pro 4X สวยมากนะครับ มาดูรอบๆคันได้นะครับ อันนี้ลุยแล้ว ลุยมานะ โอ้มาดูรอบๆคันเลยนะครับ
อ๋อเหรอ
ดูได้เลยรอบคัน สวยมากนะครับ สวยมาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวส่งไปให้
เดี๋ยวเราจะพาไป test นะครับ แล้วก็ขึ้นมุมอับมุมสูง
กำลังยุ่งอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยว จะมีท่าพิเศษพิเศษพิสดารนะครับ
โอเคโอเค
อันนี้น้ำจิ้มน้ำย่อย เดี๋ยวเราไปชมตอน test drive กันครับ ครับ
จัดไปครับ
เดี๋ยววันนี้เรามา test drive กันนะครับ ในส่วนของ PRO4X นะครับ วันนี้ตอนนี้แล้ว test drive แล้ว ครับ วันนี้เรามาทดสอบ Pro 4X นะ
ช่วงล่างนะครับ อันนี้เราว่ากันด้วยเรื่องช่วงล่าง การเก็บเสียงก่อน เป็นขั้นนี้นะครับ ลองนั่งแล้วเก็บความรู้สึกและเทียบกับตัวเวอร์ชันที่แล้วของนาวาร่าดู มาอีกนิดนึงถอยมาถอยมา
โอ้เห็นฟ้าเห็นดาวเลย